อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ วัดภูมโนรมด้านหลังของเราตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นวิวของแม่น้ำโขงค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นประเทศลาว นี่ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก แล้วก็ด้านหลังของเราอ่าตามมาชมกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของวัดภูมโนรมเลยก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนะคะ เราขับรถมานี่ก็เห็นเด่นสะดุดตาเลยเพราะวัดนี้ก็อยู่บนเขา แล้วตรงนี้เขาก็จะมีทำเป็นบันไดขึ้นไปเนี่ยใครอยากจะเอาหน้าผากไปแปะตรงเรียกอะไรอะนิ้ว
ปลายนิ้ว
ปลายนิ้วขององค์พระอะไหว้พระขอพร แต่ว่าบันไดก็จะค่อนข้างชันนิดหนึ่งเวลาเดินขึ้นเดินลงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ส่วนด้านนี้นะครับก็จะถ่ายภาพลอดองค์พญานาคไปเฟรมที่เป็นวงกดเป็นวงกลมพอดีแล้วช่องก็จะมองเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาวที่อยู่ด้านหลังครับ เห็นไหมเขาปรับระดับพื้นที่ดีไหมพี่เห็นไหมตอนถ้ากลับเราเหนื่อยเรากิ้งลงมาได้
ลักษณะหินจะเป็นเขาหินทรายนะคะ อายุหินก็ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีนะคะ ผ่านกระบวนการกัดกร่อนจากน้ำสายลมและแสงแดดเป็นเวลานานหลายล้านปีทำให้เป็นรูปหินลักษณะต่างๆ
อ่าอ่าอ่า
ตามจินตนาการได้
หินนะไม่ใช่พี่นะ
<laughs> หินค่ะ ก้อนซ้ายมือจะเรียกว่ามงกุฎนางงามนะคะ
ขุดตรงไหนนะ
อ่ามองตามจินตนาการได้เลยซ้ายมือค่ะ
อ๋ออันนั้นไง อ๋อ
มงกุฎนางงามปลาบึกหอยเชลล์ก้อนที่สี่จะเรียกว่าปลาวาฬเล็กๆลงมาคือจานบินค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าได้อ๋อ
เดี๋ยวเชิญนักท่องเที่ยวถ่ายรูปตรงตัวหนังสือภูผาเทิบเลยนะคะ ขึ้นไปด้านบนก็จะมีเยอะหน่อยจระเข้อ้าปากจระเข้จำศีลหมวกจีนเก๋งจีน
อ๋อ
จะมีเยอะค่ะเจ็ดสิบกว่าก้อนล่ะค่ะ ความหมายของเทิบก็คือหินที่วางทับซ้อนกันยื่นออกมาเป็นที่หลบฝนหลบแดดได้ค่ะคล้ายๆเพิงบ้านเป็นภาษาอีสานอีสานนะคะ
อ๋อ
เทิบเทิบเป็นหินทรายเราเดินไม่ลื่นค่ะ แต่ว่าจะเราต้องหลีกเลี่ยงแค่ตรงตะไคร่น้ำแค่นั้น เพราะว่าหน้าฝนและตะไคร่จะขึ้น
เออมันเรียบเปียบอ่ะ
เห็นปลาวาฬกับจานบินสวยงามเลยค่ะ
อันไหนคือปลาวาฬอันไหนคือจานบิน
ตัวใหญ่ใหญ่ปลาวาฬเล็กๆลงมาคือจานบินค่ะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ค่ะ
ไป
ไปไปให้เคกิน
เข้าช่องนี้ก็บรรจบหากันได้เลยเข้าสู่จระเข้อาปาก เข้าช่องนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้
เฮ้ยฉันเดินผ่านได้ด้วยแสดงว่าฉันผอมแล้ว อันนี้คือทางเข้าเข้าได้สองทางทางอ้วนก็เข้าทางนู้นนะครับ ถ้าผอมก็เข้าทางช่องนี้ที่ฉันผอมครับฉันผ่านช่องนี้ได้
ไหนจระเข้ตัวไหน
นี่นี่นี่
นี่เนี่ยเนี่ยเกี้ยวเลย
อาปากก้อนนี้เลย
อ๋อ
ทำเหมือนลุงไกอ่ะที่แสดงจระเข้ที่สมุทรปราการอ่ะ
มีบางคนหายเข้าไปในป่าจระเข้ยังไม่กลับมาอะไรเงี้ยหาตามตัวหา
หนึ่ง
โอ้
สองสามมาสวย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบจังหวัดมุกดาหารที่นี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย จุดเด่นของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเลยเนี่ยคือบรรดาประติมากรรมตามธรรมชาติของก้อนหินต่างๆ ที่อยู่รายรอบเนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็จากตรงจุดเริ่มต้นที่เราเดินขึ้นมาก็จะเป็นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีก้อนหินรูปต่างๆ แล้วแต่ที่เราจะจินตนาการนะครับ แล้วก็ทางที่เดินเข้าไปเนี่ยก็คือถ้าไกลสุดเลยนะสุดผาด้านในเลยคือ สาม กิโลเมตร แล้วตลอดเส้นทางก็จะมีจุดแวะชมต่างๆ มีลานดูดาวมีน้ำตก จะมีทุ่งดอกหญ้าพระราชทานด้วย แต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่ขึ้น ดอกนี่จะบานช่วงประมาณเดือนตุลาคม ก็แล้วแต่สภาพร่างกายเราเลยนะครับว่าฟิตแค่ไหน ก็ถ้าเกิดว่าฟิตมากก็เดินให้สุดเลยนะครับ สาม กิโลเมตร แต่ถ้าใครคิดว่าเดินไม่ไหวจริงๆ เหนื่อยสักจุดสองจุดเนี่ยสัก ห้าร้อย เมตร หรือไม่เกิน หนึ่ง กิโลนี่ก็ถือว่าจุใจแล้วครับ เราไปชมความสวยงามของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบกันครับ ไฮไลท์และแลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบคือหินเก๋งจีนครับนะครับ ก็ดูสังเกตดูแล้วจินตนาการตามนะครับว่าเหมือนเก๋งจีนจริงๆไหม แต่ผมว่าเหมือน จริงครับ
ค่ะเจ็ดสิบกว่าก้อนค่ะ
ฉันว่าหินนี่มันก้อนใหญ่กว่า
ก็จะเข้าสู่จุดที่สองศาลาที่หนึ่งก็จะเป็นลานหินกว้างลานมุจลิน เราเดินถึงศาลาที่หนึ่งก็คือห้าร้อยเมตรที่เราเดิน
ห้าร้อยเมตรนี่คือวัดจากตรงนั้นน่ะ
จากเริ่มสตาร์ทขึ้นมาเลย
แล้วลากเส้นตรงมาที่ศาลาเลยใช่ป่ะแต่เราเดินแต่เราเดินอย่างนี้
ใช่ค่ะห้าร้อยเมตร ค่ะ
ก็น่าจะกิโล
ใช่ค่ะ
กลับก็กิโลกว่า เพราะเรามัวแต่เดินซิกแซกไปตามหินต่างๆนะครับ จะเดินขึ้นไปจนถึงศาลาที่หนึ่งข้างบนนั้นจะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมนะครับเรียกศาลามุจลินนะครับ ก็ตรงนั้นจากจุดเริ่มต้นมาถึงตรงนั้นประมาณห้าร้อยเมตร ตรงนั้นก็จะเป็นลานหินกว้างๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่จมจม <laughs> ชมค่ะ เป็นจุดที่ชมทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามมากครับ ที่นี่เขามีลานกางเต็นท์ไหม
มีค่ะข้างล่าง
อ๋อลานกลางคือกลางข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ กลางข้างล่างแล้วกลางคืนมามาลานดูดาวศาลาที่สองจะเป็นลานดูดาว
อ๋อก็คือลานดูดาวนี่คือขึ้นมาดูได้อย่างเดียว
ขึ้นมาดูแล้วก็ไปนอนข้างล่างมันไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ความอำนวยสะดวกความสะดวกไม่ค่อยมีความปลอดภัยตรงนี้ เราต้องไปนอนข้างล่าง มีแต่สัตว์ขนาดเล็กลิงกระรอกกระแตไก่ป่าตรงนี้
เป็นสัตว์
ลานมุจลินก็เป็นชื่อของปู่พญานาค ตรงทางลงน้ำตกภูทับพระนะคะ
อ๋อ โอเค โอเค
ลานหินจะคล้ายเกล็ดพญานาค ชาวบ้านแถวนี้จะมีความศรัทธาปู่พญานาค
ริมแม่น้ำโขงเลยนะทั้งทั้ง
ค่ะ
อ๋อก็จะต้องเออ
ฝั่งทางไทยและฝั่งทางสปปลาวเนี่ยก็คือจะมีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของพญานาค
จะเป็นบ้านพักภูนางหงส์นะคะ มีอยู่ห้าหลังค่ะ แปดร้อยบาทก็จะมีหนึ่งห้องนอนห้องโถงห้องแอร์ ถ้าพันสองก็สองห้องนอนห้องโถงห้องแอร์ สามารถจองทางเว็บกรมอุทยานได้ ถ้าจองจันทร์ถึงพฤหัสก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ลานจอดรถนี้เป็นตัวทดสอบโช้ครถกันได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้า รถไขโช้คไม่ดีนี่ก็จะมีอาการออกเลยนะครับ นี่กลับไปเปลี่ยนได้ไม่ต้องกลัวครับรถผมเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่ ยังผ่อนอยู่เลยครับ
ให้ให้ที่นี่ได้ได้ที่หนึ่ง
เราก็อยู่ตรงจุดนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงจุดที่หนึ่งเนี่ยก็จะสองร้อยแปดสิบเมตร จุดที่หนึ่งมายังจุดที่สองก็สามร้อยสามสิบเมตร จุดที่สองมาจุดสามก็สี่ร้อยเจ็ดสิบเมตร จุดที่สามมาจุดที่สี่ก็เจ็ดร้อยยี่สิบเมตร
ปลา สี่ตัวแล้วก็ช้าง ยังนึกไม่ออกดูไม่เป็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปลาละนี่นี่ข้างหน้าเนี่ยเห็นปลาเห็นตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
แล้วก็รูปรูปโครงร่างของสัตว์สี่เท้า
น่ะนั่นน่ะโครงล่างอ่ะเห็นอยู่ตรงนู้นน่ะแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรไม่รู้ยึกยือยึกยือตรงนี้ก็จะเป็นภาพเขียนสีกลุ่มแรกนะตรงจุดนี้มันจะเรียกว่าผาขามก็เราอาจจะต้องใช้ สายตาในการสอดส่องกันนิดนึงเพราะว่าภาพจริงๆเนี่ยก็คือมันไม่ได้เป็นภาพที่เห็นอะไรชัดเจนมากแล้วเขาก็จะมีจุดที่จะมีป้ายบอกนะคะว่าตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยจุดนี้เขาก็บอกว่าจะมีเป็นปลาสี่ตัวมีช้างแล้วก็มีเป็นลักษณะลายเส้นมีเส้นตรงเส้นเฉียงพอเราได้อ่านรายละเอียดตรงป้ายที่เขาบอกเนี่ยเราก็จะเริ่มจินตนาการตามเขาได้เราก็จะเริ่มเห็นละเห็นปลาเห็นอะไรแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากเพราะว่ามันก็อาจจะมีการแบบเลือนลางบ้างไปตามกาลเวลานะคะอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราชมจุดหนึ่งเสร็จละเดี๋ยวเราก็จะตามไปชมจุดสองกันนะคะตามกันมาค่ะ
มีทั้งป่า มีทั้งวัด มีทั้ง เขามีทั้งหินมีทั้งน้ำตก นี่เวอร์วังมาก
ขาสองนี่ขาแต้ม
เสียดายมีโครงเหล็กเนาะ
เขากันไม่ให้หินหล่น
ว่าถ้าตามสันนิษฐานเนี่ยคนที่เขียนในอายุประมาณเด็กๆอย่างนี้แหละ สมัยก่อนมนุษย์เขาอยู่ถ้ำแล้วเสร็จแล้วเด็กก็มาเขียนโดนผู้ใหญ่ตีแล้วก็เป็นภาพมาจนถึงปัจจุบัน ไม่อันนี้เราสันนิษฐานจากหลักฐานปัจจุบันที่เด็กในปัจจุบันสองสามขวบนี่ชอบเขียนกำแพงเขียนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ก็ได้อันนี้คือข้อสันนิษฐานเฉยๆ
แสดงว่าเขาต้องขนอะไรไปขายสักอย่างนะ
ภาพช้างภาพเต่าภาพรอยฝ่ามือปลาบึกปลากระเบนน้ำจืดเครื่องมือจับปลาชาวอีสานเรียกว่าตุ้มจุดที่สองนะครับที่เขาเรียกกันว่าผาแต้มเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยครับเพราะว่ารอยยังค่อนข้างชัดอยู่ครับกลุ่มของลายเขียนสียาวมากเลยครับ
ไอดีเห็นใช่ไหมเออ
ตลอดทั้งผาเลยนะครับ
นั่นน่ะน่าจะถึงแล้วมั้ง
ดอกไม้ เฮเฮเฮ เหมือนดอกไม้เลยเฮ
อ่าแล้วก็สมาชิกคุยกันนะคะเราก็ดูแล้วพอจะมีเวลาอีกสักเล็กน้อยเราก็เลยตัดสินใจจากผาสองเดินมาผาสี่ไม่ไม่ใช่ผาสี่สิผาสามจากผาสองมาผาสามเนี่ยระยะทางก็ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรได้ถ้าจากผาสามไปผาสี่เนี่ยก็ต้องเดินไปอีกประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเมตรแล้วมันก็จะเป็นทางเดินที่ ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาละขนาดผาสองมาผาสามนี่เล่นเอาเหนื่อยเลยเพราะว่าทางมันก็จะเป็นมันจะเริ่มเป็นทางขึ้นเขาละแล้วก็เป็นทางที่อยู่ริมผาตรงจุดนี้ก็จะไม่ได้มีอัฒจันทร์ให้เราไปชมภาพเราก็ต้องใช้ <laughs> แงนมองนะคะเพราะว่าผามันก็จะอยู่สูงเหมือนกันเขาก็จินตนาการเอานะว่าเออน่าจะเป็นการแบบปลูกข้าวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันจะเป็นเส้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 นเล็กๆนะคะหลายๆเส้นแล้วก็จะมีกวางมีไม่ใช่กวางมีควายหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเขาเข้าใจว่าเออมันน่าจะเป็นเกี่ยวภาพเกี่ยวกับเกษตรกรรมในในในสมัยโบราณนะคะลงความเห็นกันจากจุดนี้เนี่ยเราจะไม่เดินไปจุดสี่ก็ยังไม่หมดตรงนี้นะเพราะว่าที่เราเดินมาเนี่ยเราก็ต้องเดินกลับไปที่ลานจอดรถก็เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวผาหมอนแล้วเราเดี๋ยวเราก็ไปตัดสินใจกันหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวเราจะจะลงไปผาสี่กันไหมก็ต้องดูกำลังดูกำลังกันอีกทีหนึ่งด้วยได้มาชมสมใจละเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับกันไป
ว่าจะลงไปผาสี่ไหม
จะเดินเอียงๆไปนะ
ครับ กลัวกิ้งกืออ้าวแม่ไปมันไม่ใช่หมาชี้ปุ๊บแล้วมันจะวิ่งดุกๆไปหาเธอได้ไง
เมื่อกี้อ่ะมันไหลลงมา
เมื่อกี้โดนมันทางมันเท
เกือบ เออเธอไปตั้งใจเตะมันมาหาฉันแน่
ไม่ได้เตะกำลังหยิบร่มอยู่ <laughs> ฉันไม่เห็นไปเราเดินกลับกันเร็ว ได้ดอกไม้ป่าสวยมาก อุ้ยไม่ใช่ภาพนี้ <laughs> เปลี่ยนกันนี่
ดอกอะไรนะเข้าพรรษาใช่ป่ะ
นะ เอออย่างที่เขาบอกดอกพรรษาแล้วก็มีดอกสีนี้อีกดอกหนึ่ง
คือเที่ยวหน้าฝนน่ะมันก็ดีอย่างนะมันชุ่มชื่นน่ะ
เนี่ยมันจะได้เห็นพวกนี้แหละซึ่งหน้าอื่นจะเราจะไม่เห็นพวกนี้เพราะว่าก็จะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในป่าพวกดอกไม้ป่าทั้งหลายบางส่วนเป็นดอกไม้หายากอะไรเงี้ยครับซึ่งจะขึ้นประจำถิ่นนะตรงนั้นนะป่าแห่งนั้น ก็ซึ่งจะขึ้นเฉพาะหน้าฝนนะครับที่ถ้าอยากมาถ่ายภาพสวยๆพวกนี้ก็ต้องมาหน้าฝนครับ เราก็อยู่ตรง หน้าผานะครับมันจะมีชั้นด้านล่างเดินมาอีกชั้นหนึ่งถัดลงมาจากข้างบนนะครับตรงนี้อ้ามีป้ายเขียนไว้แล้วว่าเป็นอะไรนะถ้ำนางลี้นี่เราก็เดินมาดูถ้ำกันว่ามันถ้ำมันอยู่ตรงไหนกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยสวยมากเลยครับ เป็นหน้าผามองไปเห็นประเทศลาวฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ มีเห็นวิวแม่น้ำโขงด้วยวันนี้ฝนตกมีหมอก อากาศดีมากๆครับผมเย็นสบายโอเคเรามาชมความสวยงามของ ถ้ำนางลี้กันครับไม่รู้จะเจอไหมนะแต่ว่าวิวสวยมาก
เข้าใจว่าความหมายของถ้ำเนี่ยเขาก็คือหมายถึงตัวหน้าผาที่ยื่นออกมาลักษณะคล้ายถ้ำอ่ะ
นั่นมันแล้วมันชะง่อนเข้าไปนิดนึงนี่ไง
เออแต่ว่าไม่ใช่ถ้ำที่สามารถเดิน
คงจะอาจจะมาลี้หลบภัยอะไรตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้ต้องไปดูประวัติอีกทีนึง
เออ มีนางมีคนแต่งงานแบบแต่งงานนาง
อ๋อถ้าอ๋อถ้ายังไม่แต่งยังเป็นนางสาวลี้
ใช่
อืมวิ
เป็นยังไงบ้างคะ
มาอยู่ตรงที่บริเวณ หน้าผาสูงชันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดหน้าผาที่ตรงจุดที่สูงที่สุดนะตรงนี้ของอุทยานแห่งชาติผาแต้มภาพเขียนสีก็อยู่ข้างล่างนี่แหละภูเดียวกันด้านบนก็จะเป็นจุดที่เราจะได้ชมวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงและประเทศลาวนะครับก็ รอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยเราหันหน้าเหมือนเป็นระเบียงมองประเทศลาวมองแม่น้ำโขงมีฝนพรำๆอากาศดีมากๆเลยหมอกเต็มภูเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ออกจากที่นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเที่ยวกันที่แก่งตะนะ
เรายังขาดจุดหนึ่งนะจุดสี่เรายังไม่ได้ลงไปเลยนะ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะตรงผาซีที่เราเมื่อกี้เราเดินไปไม่ถึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดรถกันที่จุดชมวิวผาหมอนจะไปดูภาพเขียนสี ผาที่สี่กัน
ฉันว่าเธอต้องชอบช่องนี้แน่เลย
ก็ต้องดูด้วยสาวไหนอ่า
ตอนนี้เธออยู่กับฉันสองคนน่ะ เธอจะไปเบียดสาวไหนได้
สาว สาวใหญ่ อุ๊ย <laughs> กล้องไหม เดี๋ยว
ฉันจะเตะเธอเธอเอากล้องมาบัง
อย่าอย่าเธอเตะกล้องฉันอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะเอารุ่นใหม่ไม่มีให้เธอใช้
นี่คือช่องมันจะแคบมากไง เขาก็เลยตั้งชื่อว่า ช่องเบียดสาว
สาวอะไรตัวเบลเลอร์เลย
ฉันก็สาวเหมือนกันนะ
อะไรจ๊ะ
เสียพลังงานไปเยอะบ่ายแล้วหิวมากตอนแรกเราก็คิดว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินตรงแถวแก่งตะนะกันดีกว่า
แก่งตะนะ ไม่ดูจากระยะทางแล้วด้วย ไปแก่งตะนะก็อีกน่าจะยี่สิบกว่าโล ก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นลมก่อน
แต่แก่งตะนะก็น่าสนอยู่นะมันอาจจะมีอาหารแบบพื้นบ้านพื้นบ้าน
อันนี้ก็พื้นบ้าน
อันนี้พื้นอันนี้พื้น
พื้นบ้าน
อันนี้
โต๊ะอะ
พื้นโต๊ะ
ถ้าพื้นบ้านมันเมื่อยครับมันนั่งก้มต้องก้มจก
เมื่อยเมื่อยขี้เกียจขับนะโอ้ย
ไม่ มันไม่มีชื่อร้านเนอะก็พอดีเห็นคำว่าตำถาดกับต้มยำปลา
อ๋อ นั่นแหละชื่อร้านพี่เขาแล้วครับ
นั่นแหละสงสัย
นี่นี่ของโบราณเลย
ไม่ที่สำคัญก็คือมาถึงที่นี่เราก็ต้องกินปลาแม่น้ำโขง เราก็สั่งเมนูปลาไปเยอะมากเลย
ใช่
ก็จะมีต้มยำปลา
ไม่แต่บรรยาบรรยากาศร้านดีด้วยคือร้านค่อนข้างโปร่งสบาย
ก็จะมีต้มยำ ต้มยำปลา แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอด
แล้วก็ด้านหลังมีบ่อน้ำแล้วก็นั่งชมวิวไป
แล้วก็มี ฉันก็พูดถึงเมนูอาหารเธอก็พูดถึงวิวอยู่นั่นแหละ
บรรยากาศฝนพรำ
อ่ะ
นิด
จะ
มันดี
นึงนิดนึง
พูดอะไรเอาสักอย่างหนึ่ง
มันดี มันดีทั้งสองอย่าง
อ่า
ๆมันดีทั้งสองอย่างไงมันดีทั้งสองอย่าง
ไงคะก็เลยต้องแย่งกันพูดเพราะมันดีทั้งสองอย่าง
ดีเบตกันค่ะดีเบตกันสองคน
เออมันดีทั้งสองอย่าง
แม่แม่จ๋าดุอ่ะ
อืมจบไหม
แม่ดุหนู
จบไหม
เธอก็ต้องรู้สิ
อ๋อไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีสี่
ครับครับบกเพจ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอาหารมาเรามาดูอาหารกันนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับ ก็คือด้านหลังของผมนี่ก็คือที่เป็นหินเกาะแก่งต่างๆ ที่เราเรียกกันว่าแก่งตะนะนั่นเองนะครับ แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแม่น้ำมูลเนี่ยที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่ถัดไปอีกหน่อยเนี่ยฮะก็จำนวนปริมาณน้ำเยอะมากเกตดูได้ครับว่าตอนนี้คือแก่งจมน้ำไปเกือบหมดแล้วครับมีหินโผล่มานิดนึงเราไปชมบรรยากาศกันครับ
เออ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ สวยดี เหมือนผีเสื้อเลย
ขอกดขยายดูก่อน อย่างนี้แหละหน้าฝนดอกไม้สวย หาดอกไม้ถ่ายๆได้สนุกดี ที่แก่งตะนะไม่ได้มีแค่วิวของเกาะแก่งที่อยู่ในลำน้ำมูลนะครับ อย่างเดียวในพื้นที่ของอุทยานนี่ก็มีพันไม้ต่างๆ เรามากันตอนนี้คือเป็นฤดูฝนด้วย ก็เป็นจะเป็นฤดูแห่งการเบ่งบานของดอกไม้ป่านะครับ ซึ่งดอกไม้ป่าพันธุ์ต่างๆอะไรต่างๆ ก็จะชอบบานกันในหน้าฝน เดินในพื้นที่ตรงนี้เราก็เดินหาถ่ายภาพดอกไม้อะไรได้เยอะแยะเลย อยู่ตามพื้นเนี่ยเราต้องคอยเสาะแสวงหาดูครับ มันก็จะซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆครับ
ก็เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่เราได้เก็บภาพสวยๆเยอะมากทริปนี้เนี่ยเราก็มีความตั้งใจเลยว่าอยากจะมาเที่ยวช่วงหน้าฝนที่ท่องเที่ยว
ฤดูฝนเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามซ่อนอยู่ในนั้น
นอกจากมาหาความเขียวสดชื่นแล้วเราก็อยากจะได้บรรยากาศของน้ำตกน้ำตกลงรูหรือน้ำน้ำตกแสงจันทร์เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น
อ่า ใช่
unseen ก็ได้มาสมความตั้งใจของเราแล้วนะคะ ที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยก็อยากจะเปิดมุมมองของการเที่ยวหน้าฝนบางคนอาจจะคิดว่าเที่ยวหน้าฝนมันเฉอะแฉะมันจะสนุกยังไง
อ่า อ่า
อยากให้ลองเปิดใจมาเที่ยวหน้าฝนดูอ่า
ใช่ซึ่งก็จะสนุกไปอีกแบบ
ใช่ค่ะจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งยังไงเดี๋ยววันนี้เราสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนที่อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ
อ่า เรา ชาติแก่งตะนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย